คุณทำอะไร
ครับผม
ถ่ายถ่ายด้วย
ถ่ายด้วย
อ่า
สองอยู่ไหน
เงียบ
เนาะ
dead air
เนาะเงียบเลย ทำไมคุณเห็นนายกคุณไม่พูดครับผม
เอาคุยเลยคุยเลยเอาถ่ายยัง
ผมเห็นหลังแล้วผม
เห็นหลัง
ไม่รู้จะพูดอะไรเก่งหมดเลยนะนายกนี่โคตรเก่งเลย
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
วันนี้วันนี้ดีใจมาเบื้องหลังถ่ายทำเพลงของหมอปลา
ชื่อเพลง
เต็มกระใส
เต็มกระหัง
เต็มกระหัง
อ๋อเดี๋ยว
วันนี้ก็ต้องขอบคุณทนายอานนท์
ใช่ที่ไหนแล้ว นายโนบิ
อืม
โอ้ทนายโนบิตะ
อืม
โอ้ทนายคนเก่ง
มึงนี่ชอบหาเรื่องให้เขาคุกอยู่ตลอด
หัวเศร้าเลย
หน้าตาหล่อนะ
คุย ทนาย ทนายคุยกับลุงเขาหน่อยมีอะไรคุยมีอะไรถามถามลุง
ทนายอยากถามอะไรลุงครับ
สวัสดีครับลุงพลเฮ้ย
ลุงเฮ้ยลุงตู่
เป็นไงบ้างครับ วันนี้มาที่บ้านหมอปลา
เขาชอบเขาชอบมาที่นี่เขาชอบ
อะไรบ้างครับ วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องประชาชน
วันนี้มาเยี่ยมพี่น้องประชาชนแล้วก็
เพชรลีเพชรลี
ดูเขาถ่ายทำ
สวัสดีครับ
หลังมิวสิก
ให้หาแคนไม่ได้พอหาพิตตี้แม่งไวชิบหายเลย
ใช่ทางเขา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 
บ้าบอกเขาแตก
ทางเขา
ครับผมอ่ะต่อครับผม
จริงๆก็ถ้าไม่ให้ทนายให้ไปให้เหยียนหาให้ก็ได้
ใช่
หาเลยครับ หาแคน
พิตตี้
พิตตี้ไม่ต้องรีบ
พิตตี้
มึงเผาเลยมึงเผาเลย
ครับผม
เผาเลย
เผาเลยครับเอาไฟมาเลยครับ
เออ มันเผาแต่ให้ยิงได้กับไฟเนี่ยบอกว่าทนายโนบิครับ
ครับ
เอาแคนให้ผมเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ชุดลายเกี่ยวกับไทยอีสานครับได้ครับอยู่ตรงนี้ได้ครับ
เป็นไงครับ
ไม่ได้ครับแต่จะบอกว่าพี่โนบิขอ พี อาร์
ขอเด็กเอ็น
โอ้
ได้ไหมได้ไหม
ตัวยังไม่ถึงมาถึงก่อน
ครับ
มาถึงก่อน
ถึงก่อน
ทางเขาเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เขาแหม
ไม่เถียงเขาเลยอ่ะ
คุณไม่เถียงนะครับ
ไม่เถียงกันหลักฐานมันชัด
พยักหน้ายึกยึกยึกอันนี้ยกฟ้องวะเนี่ย
ยกอย่างเดียวเลย
ยกเขาเอวเดียว
ยกเขาเอวไม่ยกฟ้องเลยนะเออ
จะบอกว่าเราทำดีที่สุดแล้วครับ
สัมภาษณ์ท่านดีกว่า
เออทนายครับ
ครับผม
ถ้าเกิดจะว่าความให้ลุงตู่เนี่ยให้หลุดจากตรงนี้ได้ไหม
ผมว่าเราหลุดหลุดพ้นไปดีกว่าครับ
เผลอลุงไม่หลุดพวกเราอาจจะหลุดเข้าไปข้างในลุงไม่หลุดเราจะหลุดเข้า
แล้วเรือดำน้ำนี่ลุงซื้อมาผิดไหมทนาย
ไม่ผิดเลยไม่ผิดเลย
เป็นเพราะอะไรไม่ผิดครับ
เพราะว่า
เอก
เพราะว่าลุงถูกทุกอย่างครับผม
ยังไงลุงก็ถูกนะ
ลุงไม่ผิดเยอะ
เอก
นะ
นี่นี่เดี๋ยวสัมภาษณ์ลุงหนาวเลยเอาแบบให้ติด
อันนี้อันนี้อันนี้คือกะว่าเราถ่ายครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วครั้งต่อไปคือเราก็ไม่มีโอกาสได้ถ่ายแล้วนะ
ไม่เจอกัน
เผลอช่องบิน
เฮ้ยอาจจะได้เจอกันนะ
เจอข้างในอ่ะ
อาจจะอยู่คนละแดนเหรอ
เอายัง
อ่า
ถามเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมีความยินดีแล้วก็ได้รับเกียรติอันสูงส่งมากที่ได้คุยกับพลเอก
อันนี้คุณเผ่าจินดาอ๋อไม่ใช่
พลเอกครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
วันที่สองนี้ท่านโดนตัดสินแล้วเนี่ยฮะ
ก็ไม่มีอะไรครับ ชิว
ๆไม่กังวล
ไม่กังวลครับ
แค่คดีเล่นไพ่เล็กๆน้อยๆ
เล่นไพ่
ปรับก็จบ
แค่ไปยักสูงลงต่ำ
เออมันก็เท่านั้นแหละไม่มีอะไร
ไม่กังวลเลย
ไม่กังวลไม่กังวล
ไม่กังวลอะไร
ที่เขาบอกว่าศาลเป็นของท่านนี่จริงไหม
ก็ใช่ของเขา
เขาซื้อมา
ซื้อบ้านก็มีศาลพระภูมิ
ไปด้วยกันก็ไปซื้อยกมาไง
ยกมาแล้วก็มาตั้งไว้ที่
มาตั้งที่บ้านเป็นของท่านอยู่แล้วไปว่าท่าน
เป็นของผมเองครับ
ขึ้นศาลเองด้วยนะเขาไม่ต้องให้พราหมณ์ขึ้นขึ้นเองเลยทำ
วันนั้นวันนั้นก้าวไปขาศาลพัง
เอง
ไปขึ้นศาล
ต่อศาลของท่าน
เขาบอกให้ไปไหว้ข้างล่างไปขึ้นศาลข้างบน
ท่านจึงไม่กังวลเรื่องใดเลย
ไม่กังวลเลยครับ
สบายใจ
สบายใจ
ก็วันที่สองนี่คิดว่าฉลุย
แน่นอน
แน่นอนครับ
เสียค่าปรับพันกว่าบาทคดียักษ์ไฮโลมีอะไรหรอก
อ๋อท่านยักษ์ไฮโลไว้
ยักษ์ไฮโลไว้แล้วเขาฟ้อง
ฟ้องเลย
ใช่เพราะเงินหายบ่อยหายไปเนี่ย
ต้องติดกล้องไหมครู
ต้องติดกล้องต้องกอจับแล้วจับได้เรื่อย
แล้วใครมือใคร
อ๋อมันก็มือมันนี่แหละ บางทีบางทียักษ์ไปยักษ์มายักษ์ของตัวเองก็มี
แล้วครูแล้วโครงการคนละครึ่งที่ไหน
หลง
อ่ะ
โครงการคนละครึ่งอ่ะ
ฮะ
โครงการคนละครึ่งอ่ะ
เจ้ามือจ่ายครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่งใช่ไหม
อ่า
เนี่ยมันเมียมันได้เปรียบโครงการคนละครึ่ง
คนละครึ่งก็ ตอนนี้ยังกระจายไม่หมด
ทำไม
ยังไม่ทั่ว
ทำไมฮะทำไมถึงไม่ทั่วฮะ
เดี๋ยวมีเฟสสองอีก
เออ
ด้วยนะครับ
อะไรนะมีอะไรนะ
เฟสสอง
มีเฟสสองอีก
โอ้ยเฮียเฟสแรกยังวุ่นวาย
เฟสแรกเงินเฟสแรกเงินไม่พอ
ครับครับ
แล้วเฟสสองจะพอไหม
เฟสสองนี่เป็นคอนโดหรือเป็นอะไรฮะ
ฮะเฟสสองนี่น่าจะเป็น
ไอ้เฮียไม่ใช่แฟด
ก็แล้วแม่
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ครูนี่ตายนะ
ไอ้เฮียทำไมตายยก
มุกมุกเกือบเงียบแล้ว
ตายยกปลาเลยกูไม่รับเนี่ย
แล้วมีข่าวเขาบอกมาว่า ท่านเนี่ยใส่นาฬิกาเรือนเป็นล้านจริงไหม
เฮ้ย
นี่ไงโชว์เลย
ห้าแถวด้วย
นี่ห้าแถวแถวละล้านห้าล้าน
สอบทรัพย์สินอย่างท่านเนี่ย
ต
ตรวจสอบ
ตัวตัวมาแล้ว
เป็นไงครับ
ลุงยาหน้าแถวของอาจารย์แมวแล้วอาจารย์หนูเนี่ย
นี่อาจารย์อะไรไม่รู้ครับ
น่าเป็นอาจารย์แมว
พอดีเขาให้มา
ครับ
ใครให้ครับ
ลุงไปถ่าย
เพื่อนเพื่อนให้มา
ให้มาหรือยืมมา
ครับ
เพื่อนให้มา
เพื่อนให้มา
ผู้ชงผู้ชงให้มาเพื่อนให้มา
อ๋อครับครับ
ไปถ่ายมิวสิก
ทรัพย์สินท่านตรวจสอบเรียบร้อย
รวมหมดแล้วครับ
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
เป็นนี่
ไปถ่ายมิวสิกให้ผู้ชงเขาจ้างค่าตัวหมื่นไม่เอาครับขอนาฬิกาเขาเรือน
ครับ
นาฬิกาเรือนร้อยเก้าเก้า
ลุงก็ฉลาด
กูชอบบอกกูชอบบอกกูชอบเออ
เขาให้หมื่นไม่เอาบอกกูเอานาฬิกา
กูชอบบอกกูชอบ
ร้อยเก้าเก้าอ่ะ
แล้วเก้าเก้า
คุณค่าคุณค่า
ไม่ใช่คุณค่ามันโง่
นี่ครับ
ครูทนายไปใกล้กูฟ้องหมิ่นประมาท
เดี๋ยว เอ้ย
อะ
อย่างนี้กล่าวหาได้เนี่ย
ได้ไหมต้องถามทนายอย่างนี้ผิดไหม
หมิ่นประมาท
อามีนอย่างนี้หมิ่นประมาทได้
อย่างนี้ผิดไหม
เห็นไหม
ไหม
ภาพหมิ่นประมาท
อันนี้นี่ต่อหน้าเลยนะ
อยู่เบื้องหน้าเลยเนี่ย
เบื้องหน้าเลยนะ
สมมติพูดว่าโง่เนี่ยโง่เนี่ย
ต้องถาม
อันนี้มีไหม
คือ
ทนายต้องว่าไง
โง่นี่ผิดไหมโง่เนี่ย
คือจะต้องเป็นไม่ใช่เรื่องความจริงนะครับผมเชื่อว่าลุงโง่จริงครับไม่งั้นไม่ผิดครับผม
เอออันนี้ต้องคุยกันหน่อยเรื่อง
แล้วถ้าเกิดไอ้ควายอย่างเงี้ยผิดไหม
ลุงก็ผมว่าลุงก็เป็นควายจริงๆครับ
ตอนเนี้ย ในวาระเนี่ยลุง
กูว่าไปแล้ว
ลุงยังอยู่อีกสองปีนะ
อยู่ที่ครบ
อยู่อยู่อยู่อีกสี่ห้าปีเพราะคณะนี้ยังไม่ยุบ
อืม
คณะนี้อีกห้าหกปีอะ
อ๋อ
เอ้า
ครับครับ
แล้วถ้าลุงยุบแล้วคณะนี้ทำไงอะครับ
อะไรนะ
ถ้าคณะถ้าลุงยุบอะลุงไม่ได้เป็นนายกแล้วคณะนี้ทำไง
ยุบ หมดวาระ หมดวาระทำไง
ทำยังไง
ทำไง
หมดวาระมันก็ไม่ยากหรอก
ไม่ยาก
ทำไง
ก็ไปขุดรูหามนายกใหม่ได้
โอ
นายกนี่ไป้เผานะเผาต้องกอกล้วยฮะแล้วก็วิ่งออกมาแล้วก็จับเอา
อ๋อครับ
อันนี้คนหรือแมงเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมันแย่ไอ้ที่
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้
โอ้เพิ่งเพิ่งเห็นลุงยิ้มนะครับ
ไม่ใช่
วาระสองปีนะลุงเ
ปกติลุงไม่ค่อยยิ้มนะ
ฮะ
หลืออีกสองปีนะ
ขอยุทธศาสตร์ชาติกี่ปี
ยุทธศาสตร์ยี่สิบปี
เออ
อะไรนะ
ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
ยี่สิบปี
โอ้ยเฮียอยู่ให้ปีนี้ให้รอดเถอะ
อยู่นานเท่ากับคดีน้องชมพู่เลยอ่ะคดีน้องชมพู่ก็ยี่สิบปี
ใช่เขาบอกว่า
ยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี
เห็นข่าวเขาบอกว่าเลือกตั้งคราวที่แล้วลุงเขย่งจริงไหมฮะ
ก็เยงเลย
ขย่ง
เขย่งเหรอ
ก็เยงเยี่ยว
<laughs> ลุงเขย่งมาป่ะ
มันก็เขย่งไอ้ที่เลือกตั้งมันสูงเขาก็ต้องเขย่ง
อืม
มันสูงต้องขยงไง
กามันสูงคนเตี้ยไง
อืม
แล้วปกติลุงเขย่งอยู่แล้วฮะ
เขย่งเอา
ก็ขยงไง
เขย่งด้วยเหรอ
อ่าเขย่งเขย่ง
ขยงตำเตียงตำอะไรเงี้ย
ไอ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยช่องหมอปลานะ สามสองหนึ่งวันนี้เอ่อนายกมาเข้าฉากอะไรครับ
อ่าเอกบอ เอามาโทรศัพท์
ยังไม่รู้
เป็นรับบทเป็นกระหังครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวเข้าฉากกับลุงพล
อ๋อเขาฉากกับลุงพล
เดี๋ยวให้นายกเป็นกระหัง
เออมึง ให้นายกไปกระหังจบกัน
ตายเลยจบเลย
จบไปเรียกหมอปลามาเลย
เออ
เพลงเพลงอะไรวะชื่อเพลงอะไร
เดี๋ยวเขา เต็มกระหัง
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 ฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
มันเป็นภาษาเพชรบุรี
เอกปิดเน็ตเหรอ
กูถามว่าใครอยาก ใครจะดูแล้วใครจะฟังรู้เรื่องวะไอ้เหี้ย
เปิดเน็ตดิ
อืม
เอางี้กันนะวันนี้เรามาถ่ายตามเบื้องหลังเพลงของหมอปลานะก็ฝากไว้ด้วยกดตามกดไลค์กดแชร์ subscribe กันด้วยกับเพลง
เพลง
นายกครับ
ฮะ
ปิดอยู่เว้ย
เราจะทำ
เปิดเปิดอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตามสัญญา
ไม่ใช่คนละเพลงคนละเพลง
ใช่เหรอใช่เหรอแม่
นายกครับเดี๋ยวฝาก
เร็วๆนี้มีมี music
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำมิวสิก
มันมีสองอย่างเพลงเต็มกระหังหมอปลาจะดึงพวกเราขึ้นไป
เดี๋ยวทำเอ็มวี
ครับผม
อืม
หรือเราจะดึงหมอปลาลงมาเดี๋ยวก็รู้กันสำหรับเพลงนี้
ไหนลองโชว์ท่าเต้นได้ยังไงนะอย่างเงี้ย
นายกครับเหรออะไรกระหังอ่ะเต็ม
ตืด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 
นายก
กระหังอ่ะ
เออ
ครับ
เขาว่า
ใครมีกระหังบ้าง
นายกครับ
ใน